เราเกิดมาเพื่อสั่งสมบุญบารมี ปรับปรุงความคิดคำพูดและการกระทำให้บริสุทธิ์ ความคิดที่ดี ได้สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามขึ้นมากมายในโลก เราจะเห็นว่าสิ่งมหัศจรรย์ทั้งหลายที่เกิดขึ้น ก็เริ่มมาจากจุดเริ่มต้นเล็กๆ คือความคิดในใจของเราก่อน เมื่อคิดบ่อยๆ ภาพแห่งความคิดนั้นก็ชัดเจนขึ้น จนกระทั่ง ก่อให้เกิดเป็นคำพูด และการกระทำตามมา อย่างเช่น มนุษย์ในสมัยก่อน ใฝ่ฝันว่าอยากจะบินได้เหมือนนก ก็ครุ่นคิดหาวิธีการต่างๆนานา คิดซ้ำแล้วซ้ำอีก ว่าสักวันหนึ่ง จะต้องเดินทางไปในอากาศให้ได้ และในที่สุดก็ได้ประดิษฐ์เครื่องร่อน ลูกบอลลูน เรือเหาะ และก็มีการพัฒนาเรื่อยมาจนกระทั่งมีเครื่องบิน เห็นไหมจ๊ะว่าเมื่อคิดบ่อยๆ ไม่ช้าก็จะประสบความสำเร็จ เบื้องหลังความสำเร็จนั้นมีความคิดที่แจ่มใสเป็นพื้นฐานด้วยกันทั้งสิ้น เพราะบุญเป็นศูนย์รวมแห่งความสำเร็จทุกอย่าง บุญเป็นบ่อกเกิดแห่งความสำเร็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสเอาไว้ในขุททกนิกายธรรมบทว่า ถ้าบุคคลพึงทำบุญ พึงทำบุญนั้นบ่อยๆ พึงทำความพอใจในบุญนั้น เพราะว่าการสั่งสมบุญ ทำให้เกิดสุข บุญเป็นเครื่องชำระใจให้สะอาดบริสุทธิ์ เมื่อบุญเกิดขึ้นในใจ จะทำให้ใจใสสะอาดบริสุทธิ์ คุณภาพของใจก็จะดีขึ้น บริสุทธิ์ขึ้น ใสสว่างขึ้น บุญมีลักษณะเป็นกระแสแห่งความบริสุทธิ์ ไหลมารวมอยู่ในกลางกายของเรา ตรงตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่7 รวมเป็นดวงกลมใสๆเรียกว่าดวงบุญ ซึ่งเป็นต้นเหตุให้เกิดความสุขและความสำเร็จในชีวิต ถ้าดวงบุญโตใหญ่มาก เราก็บริสุทธิ์มาก ความสุขความสำเร็จในชีวิตก็จะมีมาก เพราะฉะนั้นบุญจึงเป็นสิ่งสำคัญ ใครจะพูดเก่ง จะทำอะไรเก่งแค่ไหนก็ตาม ถ้าไม่มีบุญแล้วก็ไม่สำเร็จ แต่ถ้าหากมีบุญแล้วทุกอย่างก็สำเร็จหมดเลย ชีวิตในปัจจุบันท่ามกลางความผันผวนของเศรษฐกิจ ไม่เพียงแต่เราจะมือถึง ใจถึง ตาถึง ทุนถึงหรือทีมถึง แค่นี้ก็ยังไม่พอ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีบุญถึงด้วย ถ้ามีบุญแล้วทุกอย่างก็จะสำเร็จหมด ดังนั้นบุญจึงเป็นหลักเป็นประธานในทุกๆสิ่ง ว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จอยู่เสมอๆ เราก็จำเป็นจะต้องหมั่นทำบุญบ่อยๆ เหมือนน้ำฝนที่หยดลงมาทีละหยด ยังสามารถเติมตุ่มให้เต็มได้ บุญที่เราได้สั่งสมบ่อยๆ สักวันหนึ่งก็จะเต็มเปี่ยมได้ ดังนั้นบุญเป็นเรื่องใหญ่สำหรับทุกชีวิต พระพุทธองค์จึงได้ทรงสอนให้เราหมั่นทำบุญบ่อยๆ อย่าเบื่อหน่ายในการสั่งสมบุญบารมี และให้ทำความพอใจในการทำบุญ ก่อนทำก็ดีใจ ปีติใจ ในขณะทำก็ให้เลื่อมใส ใจเป็นบุญเป็นกุศลล้วนๆ ทำความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย เมื่อทำบุญแล้วก็ให้ปลื้มใจ ระลึกนึกถึงคราใดก็มีแต่ความสุขความเบิกบาน เพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นสั่งสมบุญทุกวันอย่างต่อเนื่อง เพราะการสั่งสมบุญเป็นเหตุนำสุขมาให้ เช่นเรื่องของพราหมณ์คนหนึ่ง ผู้มีความเกื้อกูลต่อพระภิกษุสงฆ์ มีอยู่วันหนึ่ง พราหมณ์ได้มายืนอยู่หน้าบ้านตั้งแต่เช้าตรู่ มองเห็นพระภิกษุท่านออกบิณฑบาตในยามเช้า เดินผ่านหนทางที่เป็นสนามหญ้า ชายจีวรของพระท่านเปียกน้ำค้างที่อยู่ตามยอดหญ้า พราหมณ์คนนี้ก็คิดว่า จีวรของพระท่านถูกน้ำค้างแล้วสกปรก เราก็จะต้องเอาจอบไปดายหญ้าที่รกๆ ทำทางให้พระท่านเดินได้สะดวก วันรุ่งขึ้น พราหมณ์จึงถือจอบไปถางหญ้าที่หนทางนั้น ให้เป็นลานกว้างเดินได้สะดวก เมื่อภิกษุทั้งหลายเดินผ่าน มาที่บริเวณนั้น เห็นว่าเป็นลานกว้างดี ท่านจึงจัดห่มจีวร พราหมณ์เห็นชายจีวรของพระรูปหนึ่ง ลาดลงไปกับพื้นดิน มีรอยเปื้อนฝุ่น จึงคิดว่าเราจะหาทรายมาเกลี่ยพื้นจะได้ไม่มีฝุ่นอีก และได้นำทรายมาเกลี่ยลงตรงนั้น ต่อมาพราหมณ์ก็สังเกตเห็นว่า ก่อนที่พระท่านจะฉันภัตตาหาร ได้ถูกแสงแดดส่องร้อนจนเหงื่อไหลออกมา จึงคิดว่า เราจะสร้างมณฑปเพื่อกันแดดให้พระท่าน แล้วก็ได้สร้างมณฑปอย่างปราณีตสวยงาม พอรุ่งขึ้นอีกวันฝนตกแต่เช้า พราหมณ์เห็นจีวรของภิกษุเปียกน้ำ เพราะว่ามณฑปนั้นมีขนาดเล็กเกินไป ฝนจึงสาดเข้ามาได้ จึงคิดว่าเราจะสร้างศาลาให้พระตรงนี้เสียเลย พอสร้างเสร็จแล้วถึงคราวฉลองศาลา จึงได้ไปนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข แล้วได้ถวายสังฆทาน เมื่อเสร็จภัตกิจแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุโมทนาบุญต่อพราหมณ์ ได้ความเป็นผู้ฉลาดในการทำความดี สั่งสมบุญทีละเล็กทีละน้อย เพิ่มขึ้นทุกๆวันจนกลายเป็นบุญใหญ่ แล้วได้ตรัสว่า ธรรมดาบัณฑิตทั้งหลาย ย่อมทำบุญบ่อยๆแม้จะทำทีละเล็กทีละน้อย แต่ควรทำบ่อยๆเพราะสามารถกำจัดมลทินของตนได้ เหมือนช่างทอง กำจัดสนิมทองฉะนั้น พอจบพระธรรมเทศนา พราหมณ์ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน มหาชนทั้งหลายที่มาฟังธรรม ก็ได้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ดังนั้นพวกเราก็ไม่ควรประมาทในการทำบุญแม้เพียงเล็กน้อย ให้มันสั่งสมบุญบ่อยๆนะจ๊ะ ทุกครั้งที่เราได้ทำความดี ไม่ว่าจะเป็นการทำทาน รักษาศีลหรือเจริญภาวนา จะเกิดกระแสทานแห่งบุญขึ้นในกลางกาย ชำระใจของเราให้บริสุทธิ์ เมื่อกายวาจาใจสะอาดบริสุทธิ์ดีแล้ว ใจจะได้หยุดนิ่ง เข้าถึงความบริสุทธิ์ภายใน บริสุทธิ์เป็นชั้นๆเข้าไป เบื้องต้นจะเข้าถึงดวงธรรมที่มีลักษณะกลม เหมือนดวงแก้วใสบริสุทธิ์ เกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7แล้วก็จะเข้าถึงดวงศีลดวงสมาธิ ดวงปัญญาดวงวิมุตติดวงวิมุตติญาณทัศนะ จะเข้าไปพบกายภายใน ตั้งแต่กายมนุษย์ละเอียด กายทิพย์ กายรูปพรหม กายอรูปพรหมและกายธรรมไปตามลำดับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครอยากจะได้มหากุศล อยากจะเป็นผู้ที่มีบุญมากๆ ใจตั้งติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตลอดเวลา บุญก็จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากว่าเรารักบุญจริงๆก็ไม่ควรมีข้อแม้ข้ออ้าง และเงื่อนไขในการปฏิบัติธรรม ถ้ามีบุญน้อย ความสุขความสำเร็จก็มีน้อย ถ้ามีบุญปานกลาง ความสุขและความสำเร็จก็มีปานกลาง ถ้ามีบุญมาก ความสุขความสำเร็จก็มีมาก บุญนี้เป็นเรื่องที่เราประมาทไม่ได้นะจ๊ะ มีอยู่จริงๆ เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นได้ด้วยตาเนื้อ แต่ว่าเราสัมผัสได้ด้วยใจและสามารถเข้าถึงได้ เราจะเห็นบุญได้เมื่อเราเข้าถึงกายธรรม เห็นได้ด้วยธรรมจักขุ ของพระธรรมกาย ถ้าเราทำบุญแล้ว เราก็จะได้เห็นบุญเลย เป็นกระแสใสๆบริสุทธิ์ เป็นดวงสว่าง ดวงบุญตรงกลางกายนี้สว่างมาก ลักษณะคล้ายดวงธรรม แต่คุณสมบัติไม่เหมือนกัน ซึ่งจะเป็นเหตุให้เราได้สมบัติทั้งสาม คือรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ และคุณสมบัติ หรือได้มนุษย์สมบัติ ทิพย์สมบัติ และนิพพานสมบัติ บุญจะเป็นบ่อเกิดแห่งสมบัติทั้งสาม รูปสมบัติเป็นอย่างไร รูปสมบัติก็คือ เราจะได้รูปร่างที่งดงาม แข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่ไข้ มีอายุขัยยืนยาว เป็นร่างกายที่เหมาะสมต่อการสร้างบารมีจริงๆ จะประกอบกิจกรรมอะไรก็เหมาะสม งดงาม เป็นที่ดึงดูดตา ดึงดูดใจของมหาชน ทรัพย์สมบัติก็คือเราจะได้เป็นเจ้าของโภคทรัพย์ทั้งหลาย จะเข้าถึงฐานะแห่งความเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีและบรมเศรษฐี มีทรัพย์แล้วไม่หวงแหน ไม่ตระหนี่ แต่ใช้ทรัพย์เป็น มีทรัพย์ไว้เพื่อสร้างบารมี เพื่อเป็นประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติ คุณสมบัติก็คือความรู้ความสามารถ ความเฉลียวฉลาด ปฏิภาณไหวพริบ ใช้ได้คล่องแคล่วเชี่ยวชาญทีเดียว คือทั้งหล่อทั้งสวย ทั้งรวยและก็ทั้งฉลาดด้วย สมบัติทั้งสามเกิดขึ้นได้ด้วยบุญที่อยู่ในกลางกาย บุญจะปรุงแต่งให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา แล้วก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาตัวเรา ดึงดูดความงาม ดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดความเฉลียวฉลาด พวกพ้องบริวาร สิ่งต่างๆที่ดีๆก็จะดึงดูดมาพร้อมกันหมดเลย เป็นสิ่งที่อยู่ฉากหลังความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวง มนุษย์สมบัติก็คือ เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว สมบัติอะไรที่เยี่ยมที่สุดในโลกมนุษย์ เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมนุษย์ เราก็จะถึงพร้อมด้วยสมบัติของมนุษย์ เมื่อเป็นชาวสวรรค์ก็ถึงพร้อมด้วยสมบัติของสวรรค์ คือทิพย์สมบัติ เมื่อถึงคราวหมดกิเลสก็ถึงพร้อมด้วยนิพพานสมบัติ สมบัติของนิพพานมีแต่ความสุขล้วนๆ เป็นเอกันตบรมสุข สุขล้วนๆไม่มีทุกข์เจือเลย สมบัติทั้งสามเหล่านี้ได้มาด้วยบุญเท่านั้น บุญเกิดจากความดีที่เราทำด้วยการให้ทาน รักษาศีลและเจริญภาวนา เพื่อให้ใจเราใสสะอาดบริสุทธิ์ยิ่งๆขึ้นไป ยิ่งปราศจากความโลภ ความโกรธ ความหลงเท่าไหร่ บุญก็ยิ่งมาก ยิ่งสะอาด ยิ่งบริสุทธิ์ จะปรารถนาอะไรก็ได้ทั้งนั้น ได้จนกระทั่งไม่อยากจะได้อะไรเลย อยากจะอยู่ในกลางของกลางอย่างเดียว หยุดนิ่งในกลางของกลางเข้าไปเรื่อยๆ มุ่งหาที่สุดในกลางของกลางเข้าไปเรื่อยๆเลย ดังนั้นศูนย์กลางกายตรงนี้สำคัญนะจ๊ะ สำคัญมากๆ เราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ส่วนไหนของโลกก็ตาม ต้องตระหนักถึงศูนย์กลางกายฐานที่7 ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแห่งบุญให้มากๆ ในที่สุดนี้หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์